สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กานมณีพาเที่ยวนะคะ มาพาเที่ยวที่ชะอำค่ะ เรามาพักที่ Ban Lan Suan ค่ะ เป็นการขับมาต่างจังหวัดด้วยตัวเองครั้งแรกของกานมณีค่ะ วันนี้ผู้ร่วมทริปของเราก็คือพี่ลีกับพี่เก๋ เราพักที่ห้อง 522ค่ะคุณผู้ชม เป็นห้องที่อยู่ริมสุดเราอาจจะต้องเดินไกลนิดนึง เชิญเข้าไปด้านในเลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขามาดูห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำก็สวยงาม ใช่ค่ะ ของเราก็จะมีผ้าห่มเอ้ยไม่ใช่ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวให้นะคะ3ผืนของเท่ากับจำนวนคนที่เข้าพักนะคะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆ คือพวกสบู่แชมพูยาสระผมแชมพูยาสระผมเหมือนกัน แล้วก็มี ไดร์เป่าผมนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่จะสระผมก็ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่แห้งเรามีไดร์เป่าผมให้ ในส่วนของ หัวส้วมเราก็มีที่ฉีดก้นค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะชำระไม่สะอาด แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของที่อาบน้ำค่ะ มีฝักบัวให้หลายรูปแบบ แต่เราจะไม่ทดลองให้ดู เดี๋ยวเราจะโดน report ต่อไปจะเป็นส่วนของที่นอนของเรานะคะอ้าวเจ๊หายไปแล้วค่ะ <laughs> เจ๊หายไปแล้วค่ะ วันนี้เรามีน้องปู๊ดกับน้องกัฟมาเที่ยวด้วยนะคะ ของเราจะเป็นเตียงมีเตียงเสริมค่ะ ก็คือเป็นเตียง อะไรนะ เตียงเดี่ยวใช่ปะเตียงเราดูแล้วก็มีเตียงเสริมให้อันนี้คือเตียงเสริม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าค่ะชม ตู้เสื้อผ้าเขาก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้หลายอันทีเดียว สำหรับคนที่ จะมาก็ไม่ต้องพกไม้แขวนเสื้อมาก็ได้นะคะ มีไม้แขวนเสื้อให้มีร่มมี เซฟให้ด้วย ก็มีทีวี แล้วก็ Wi-Fi ให้นะคะ สามารถใช้ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นมินิบาร์ค่ะ มีทั้งกาแฟ ส่วนอันนี้เราซื้อมากินเอง เราไม่ได้ เขาไม่ได้ให้มา อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ ก็จะมีน้ำให้3ขวดตามจำนวนคนที่เข้าพักนะคะ ส่วนนี้เป็นระเบียงด้านนอกค่ะคุณผู้ชม สามารถออกไปนั่งชมวิวได้ แต่อาจจะเป็นวิวของที่จอดรถ Ban Lan Suan ค่ะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวใกล้กรุงเทพและขับรถง่าย แล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ สามารถมาที่ Ban Lan Suan ได้ที่ชะอำค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ